ถ้าหนูรักแม่หนูไม่ต้องไปเสือกข้างบ้าน เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะ เข้าใจครับ เข้าใจครับ <laughs> เก่งจังเลย เวลาหนูอยู่บ้านอะ ถ้าข้างบ้านมา ไม่ต้องแลดไปหาเขา เข้าใจไหมคะ เก่งจ้า รักแม่ไหมคะ รัก เออ รักแม่จ๋า รัก หนู เก่งที่สุดในโลกเลย เวลามาหัดเป็น introvert มั่ง เข้าใจไหมคะ เข้าใจครับ เขามาก็ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา เข้าใจไหมคะ รักแม่ไหม รัก จุ๊บก่อน <laughs> จุ๊บจุ๊บ รัก <laughs> รู้เรื่องเนาะ โอเคนะคะ ตกลงตามนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเขามาไม่ต้องไปยุ่งกับเขา บ้านเขาลูก บ้านเขาไม่ใช่บ้านเรา เออ รู้เรื่องก็ดีแล้ว ใช่ค่ะ เราต้อง เรา อยู่บ้านเรานี่แหละ ไม่ต้องไปสนใจเขา อืม อืม